นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วัมมิกสูตร ว่าด้วยจอมปลวกปริศนา จากพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์ โอปัมมวรรค พระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ 12 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้น ท่านพระกุมารกัสสปะพักอยู่ที่ป่าอันธวัน ครั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไป เทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงดงามยิ่งนัก ได้เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วป่าอันธวัน เข้าไปหาท่านพระกุมารกัสสปะถึงที่อยู่ แล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควร ได้กล่าวกับท่านพระกุมารกัสสปะว่า พระคุณเจ้า จอมปลวกนี้ย่อมพ่นควันในเวลากลางคืน ย่อมลุกโพลงในเวลากลางวัน พราหมณ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธ เธอจงนำสัตราไปขุดดู สุเมธใช้สัตราไปขุดก็ได้เห็นลิ่มสลัก จึงกล่าวว่าลิ่มสลักขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าสุเมธ เธอจงยกลิ่มสลักขึ้น ใช้สัตราขุดต่อไป สุเมธใช้สัตราขุดลงไปก็ได้เห็นอึ่ง จึงกล่าวว่าอึ่งขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธ จงนำอึ่งขึ้นมา แล้วใช้ศาสตราขุดต่อไป สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปได้เห็นทางสองแพร่ง จึงกล่าวว่า ขอรับ พราหมณ์กล่าวว่า สุเมธ เธอจงถากทางสองแพร่งออกเสีย แล้วใช้ศาสตราขุดต่อไป สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปได้เห็นหม้อกรองน้ำด่าง จึงกล่าวว่า กรองน้ำด่างขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธ เธอจงยกหม้อกรองน้ำด่างขึ้นมา
แล้วใช้ศาสตราขุดต่อไป
สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปได้ เห็นเต่า จึงกล่าวว่าเต่าขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธ เธอจงนำเต่าขึ้นมา แล้วใช้ศาสตราขุดต่อไป สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปได้เห็นเขียงหั่นเนื้อ จึงกล่าวว่าเขียงหั่นเนื้อขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธ เธอจงเขียงหั่นเนื้อขึ้นมา แล้วใช้ศาสตราขุดต่อไป สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปได้เห็นชิ้นเนื้อ จึงกล่าวว่าชิ้นเนื้อขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธเธอจงหยิบชิ้นเนื้อขึ้นมา แล้วใช้ศาสตราขุดต่อไป สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปได้เห็นนาค จึงกล่าวว่านาคขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า นาคจงดำรงอยู่เถิด เธออย่าเบียดเบียนนาคเลย จงทำความนอบน้อมนาค พระคุณเจ้า ท่านควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วทูลถามปัญหาทั้ง15ข้อนี้ ท่านควรทรงจำคำเฉลยปัญหาเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบเถิด ในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ยกเว้นพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต หรือบุคคลผู้ฟังจากสำนักของข้าพเจ้านี้เสียแล้ว ข้าพเจ้ายังไม่เห็นบุคคลผู้จะทำจิต ข้าพเจ้าให้ยินดีด้วยการตอบปัญหาเหล่านี้ได้ เทวดานั้นได้กล่าวคำนี้แล้วก็อันตรธานไปจากที่นั้น นั้นผ่านไป ท่านพระกุมารกัสสปะก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อคืนนี้ เมื่อราตรีผ่านไป เทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วป่าอันธวัน เข้ามาหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ ยืนหน้าที่สมควรแล้วได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่า พระคุณเจ้า จอมปลวกนี้พ่นควันในเวลากลางคืน ลุกโพลงในเวลากลางวัน พราหมณ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธ เธอจงนำศาสตราไปขุดดู สุเมธใช้ศาสตราขุดลงไปได้เห็นลิ่มสลัก จึงกล่าวว่าลิ่มสลักขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า สุเมธ เธอจงยกลิ่มสลักขึ้นแล้วใช้ศาสตราขุดต่อไป สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปก็ได้เห็นอึ่ง จึงกล่าวว่าอึ่งขอรับ ได้เห็นนาค จึงกล่าวว่านาคขอรับ พราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่า นาคจงดำรงอยู่เถิด เธออย่าเบียดเบียนนาคเลย จงทำความนอบน้อมนาค พระคุณเจ้า ท่านควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วทูลถาม ทั้ง15ข้อนี้ ท่านควรทรงจำคำเฉลยปัญหาเหล่านั้น ที่พระผู้มีพระภาคตรัสตอบเถิด ในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ยกเว้นพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต หรือบุคคลผู้ฟังจากสำนักของข้าพเจ้านี้เสียแล้ว ข้าพเจ้ายังไม่เห็นบุคคลผู้ ทำจิตของข้าพเจ้าให้ยินดีด้วยการตอบปัญหาเหล่านี้ เทวดา ได้กล่าวคำนี้แล้วก็อันตรธานไปจากที่นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอชื่อจอมปลวก อย่างไรชื่อว่าการพ่นควันในเวลากลางคืน อย่างไรชื่อว่าการลุกโพลงในเวลากลางวัน ใครชื่อว่าพราหมณ์ ใครชื่อว่าสุเมธ อะไรชื่อว่าสัตรา อย่างไรชื่อว่าการขุด อะไรชื่อว่าลิ่มสลัก อะไรชื่อว่าอึ่ง อะไรชื่อว่าทางสองแพร่ง ชื่อว่าหม้อกรองน้ำด่าง อะไรชื่อว่าเต่า อะไรชื่อว่าเขียงหั่นเนื้อ อะไรชื่อว่าชิ้นเนื้อ อะไรชื่อว่านาค พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุ หนึ่ง คำว่าจอมปลวกนั้น เป็นชื่อของร่างกายนี้ ซึ่งประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด โตด้วยข้าวสุกและขนมกุมมาศ ไม่เที่ยง ต้องบริหาร ต้องนวดเฟ้น จะต้องแตกสลาย และกระจัดกระจายไปเป็นธรรมดา 2. คำว่าอย่างไรชื่อว่าการพ่นควันในเวลากลางคืนนั้น ได้แก่การที่บุคคลทำการงานในเวลากลางวัน แล้วตรึกตรองถึงในเวลากลางคืน นี้ชื่อว่าการพ่นควันในเวลากลางคืน 3. คำว่า อย่างไรชื่อว่าการลูบโพลงในเวลากลางวันนั้น ได้แก่ที่บุคคลตรึกตรองถึงบ่อยๆในเวลากลางคืนแล้วประกอบการงานในเวลากลางวันด้วยกายและวาจานี้ชื่อว่าการลูบโพลงในเวลากลางวัน 4. คำว่าพราหมณ์นั้นเป็นชื่อของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 5. คำว่าสุเมธนั้นเป็นชื่อของภิกษุผู้เป็นเสขะ 6. คำว่าสัตรานั้นเป็นชื่อแห่งปัญญาอันประเสริฐ 7. คำว่าจงขุดนั้นเป็นชื่อของการปรารภความเพียร 8. คำว่าลิ่มสลักนั้นเป็นชื่อแห่งอวิชชาคำนั้นมีอธิบายว่าสุเมธเธอจงใช้ศาสตรายกลิ่มสลักขึ้นคือจงละอวิชชาจงขุดขึ้นมา 9. คำว่าอึงนั้น ชื่อของความคับแค้นใจเนื่องมาจากความโกรธคำนั้นมีอธิบายว่าสุเมธเธอจงใช้ศาสตรานำอึ่งขึ้นมาคือจงละความคับแค้นใจเนื่องมาจากความโกรธจงขุดขึ้นมา 10. คำว่าทางสองแพร่งนั้นเป็นชื่อแห่งวิจิกิจฉาคำนั้นมีอธิบายว่าสุเมธเธอจงใช้ศาสตราถากทางสองแพร่งคือจงละวิจิกิจฉาจงขุดขึ้นมา 11. คำว่าหม้อกรองน้ำด่าง เป็นชื่อแห่งนิวรณ์ห้าประการคือ กามฉันทนิวรณ์สิ่งที่กั้นจิตคือความพอใจในกามพยาบาทนิวรณ์สิ่งที่กั้นจิตคือความขัดเคืองใจ ถีนมิทธานิวรณ์สิ่งที่กั้นจิตคือความหดหู่และเซื่องซึมอุทธัจจกุกุจจนิวรณ์สิ่งที่กั้นจิตคือความฟุ้งซ่านและร้อนใจ วิจิกิจฉานิวรณ์สิ่งที่กั้นจิตคือความลังเลสงสัย คำนั้นมีอธิบายว่าสุเมธเธอจงใช้ศาสตรายกหม้อกรองน้ำด่างขึ้นมาคือ
จงละ
นิวรณ์ห้าประการจงผุดขึ้นมา
12
คำว่าเต่านั้นเป็นชื่อแห่งอุปาทานขันธ์ห้าประการคือ รูปูปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์คือรูปเวทนูปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์คือเวทนา สัญญูปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์คือสัญญาสังขารูปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณูปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์คือวิญญาณคำนั้นมีอธิบายว่าสุเมธเธอจงใช้ศาสตรานำเต่าขึ้นมาคือจงละอุปาทานขันธ์ห้าประการจงผุดขึ้นมา 13คำว่าเขียงหั่นเนื้อนั้นเป็นชื่อแห่งกามคุณห้าประการคือ รูปที่จะพึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดเสียงที่จะพึงรู้แจ้งทางหูกลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งทางจมูกรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น ถาผ้าที่จะพึงรู้แจ้งทางกายที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดคำนั้นมีอธิบายว่าสุเมธเธอจงใช้ศาสตรายกเขียงหั่นเนื้อขึ้นมาคือจงละกามคุณห้าประการจงผุดขึ้นมา 14คำว่าชิ้นเนื้อนั้นเป็นชื่อแห่งนันทิราคะความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินคำนั้นมีอธิบายว่าสุเมธเธอจงใช้ศาสตราหยิบชิ้นเนื้อขึ้นมาคือจงละนันทิรา คะ จงผุดขึ้นมา 15 คำว่านาคนั้นเป็นชื่อของภิกษุผู้เป็นขีณาสพ คำนั้นมีอธิบายว่านาคจงดำรงอยู่เถิดเธออย่าเบียดเบียนนาคเลยเธอจงทำความนอบน้อมนาคพระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้วท่านพระกุมารกัสสปะมีใจยินดีชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค เป็นผู้รู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองและประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมะมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลางและมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วนข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสรณะจนตลอดชีวิต และตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ